เลขดัชนี ความหมายของเลขดัชนี ดัชนี คือค่าทางสถิติที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราสนใจ เช่น ดัชนีราคา ดัชนีปริมาณ ดัชนีมูลค่า ชนิดของเลขดัชนี ดัชนีราคา Price Index เป็นเลขดัชนีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการต่างๆ ณ เวลาที่สนใจเมื่อเทียบกับปีฐาน ดัชนีปริมาณ Quantity Index เป็นเลขดัชนีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าที่ผลิตได้ เช่น ดัชนีผลผลิตด้านเกษตรกรรม ดัชนีปริมาณสินค้าส่งออก ดัชนีมูลค่า Value Index เป็นเลขดัชนีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของมูลค่าของสินค้า โดยที่มูลค่าเป็นผลคูณของราคาและปริมาณ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการคำนวณเลขดัชนี ไอ แทนดัชนีใดๆ ที่ต้องการคำนวณค่า
พี โอ แทนราคาของสินค้าและบริการต่างๆ ในปีฐาน คิว โอ แทนปริมาณของสินค้าและบริการต่างๆ ในปีฐาน วี โอ แทนมูลค่าของสินค้าและบริการต่างๆ ในปีฐาน พี เอ็น แทนราคาของสินค้าและบริการต่างๆ ในปีที่ต้องการคำนวณค่า คิว เอ็น แทนปริมาณของสินค้าและบริการต่างๆ ในปีที่ต้องการคำนวณค่า วี เอ็น แทนมูลค่าของสินค้าและบริการต่างๆ ในปีที่ต้องการคำนวณค่า
การคำนวณเลขดัชนีแบบต่างๆนะคะ ดัชนีอย่างง่าย หนึ่ง ดัชนีราคามีสูตรว่า ไอ พี เท่ากับ พี เอ็น หาร พี โอ คูณ หนึ่งร้อย ดัชนีปริมาณมีสูตรว่า ไอ คิว เท่ากับ คิว เอ็น หาร คิว โอ คูณ หนึ่งร้อย ส่วนดัชนีมูลค่ามีสูตรว่า ไอ วี เท่ากับ วี เอ็น หาร วี โอ คูณ หนึ่งร้อย ดัชนีเชิงประกอบ ดัชนีที่สร้างขึ้นเพื่อเปรียบเทียบสินค้าและบริการหลายๆ ชนิด แบ่งออกเป็นสองประเภท การหาดัชนีผลรวมแบบไม่ถ่วงน้ำหนัก มีสูตรดังนี้ ดัชนีผลรวมแบบถ่วงน้ำหนัก มีสูตรดังนี้ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ